สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบการลงทุนสร้างรายได้อย่างงดงามนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบ นั่นก็หมายถึงเงินลงทุนนะครับ บวกกำไรก็จะได้เงินปันผลมารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีทุนและกำไรรวมอยู่ในนั้นนะครับ นั่นก็หมายความว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ พอรวมกันปุ๊บก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราก็จะได้รับต่อรอบ เต็มจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะใช้ระยะเวลาในการลงทุนไม่เกิน ห้าสิบ วันต่อรอบนะครับ ขึ้นอยู่กับเงินลงทุน แล้วก็ดอกเบี้ยรายวันที่ระบบจะประกาศมาในแต่ละวันด้วยนะครับ ระบบที่ว่านี่ก็คือ Xabo นั่นเองนะครับ เป็นระบบที่จัดขึ้นโดยบริษัท International Xabo logistics company นะครับ ซึ่งได้เริ่มเปิดให้ร่วมลงทุนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็คือปีที่ผ่านมา โดยบริษัทเนี่ยได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการขนส่ง นะครับ บรรทุกสิน บรรทุกสินค้าอุตสาหกรรมทางทะเลนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งได้เปิดให้นักลงทุนทั่วโลกนะครับ ได้เข้ามาร่วมถือหุ้นกับบริษัทนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ลงทุนขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็มากสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์ ยู เอส นะครับ แล้วก็ทุนหมดอายุเมื่อระบบคืนกำไร แล้วก็คืนทุนนะครับ ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช้าหรือจะเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยนะฮะ ดอกเบี้ยที่บริษัทได้ประกาศในแต่ละวัน ซึ่งจะดอกเบี้ยจะไม่เท่ากันสักวันนะครับ ซึ่งบริษัทก็จะมีชาร์ตประกาศดอกเบี้ยทุกๆวัน ให้ได้ดูที่หน้าหน้าแรกของระบบการลงทุนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเงินลงทุนของเราด้วยนะครับ ลงทุนน้อยก็ใช้เวลานานหน่อย ลงทุนมากก็ใช้เวลามากหน่อย จากการที่ได้มอนิเตอร์นะครับ ก็คือครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับ ที่ได้เริ่มลงเอ่อเริ่มลงทุนกับระบบ ลงทุนที่ สิบ สิบ เหรียญนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ วันนะครับ นี่คือจากสถิติของตัวผมเองแล้วก็ของทีมงานด้วยนะครับ บางท่านได้เสีย สามสิบเจ็ด บางท่านได้ สามสิบเก้า ส่วนผมเองเนี่ย สี่สิบ วันนะครับสำหรับทุน สิบ เหรียญ ส่วนทุน ห้าร้อย เหรียญ ห้าร้อย กว่าเหรียญ เกือบ หกร้อย เหรียญเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน ยี่สิบ วันนะครับ ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ วันนี่แหละนะครับ ไม่ไม่เกินไปกว่านี้ หรืออาจจะบวกลบไม่มากไปกว่านี้ ไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ดอกเบี้ยรายวันที่ระบบประกาศให้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเงินทุนที่เราลงทุนด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ระบบเนี่ยนะครับสามารถ ถอนขั้นต่ำที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ แล้วก็ระบบจะใช้เวลาอนุมัติตลอดเอ่อสามารถถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อนุมัติภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่จริงๆแล้ว อนุมัติแค่ไม่กี่นาทีนะครับ สองสาม นาที บางครั้งก็นาทีเดียว บางครั้งบางครั้งยังไม่ถึงนาทีเลย กดถอนปุ๊บเงินเข้าเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของการทำรายการในขณะนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ที่นานสุดที่เคยเจอก็ประมาณครึ่งชั่วโมง เอ่อนอกจากว่าวันนั้นระบบมีการประกาศว่ามีการปรับปรุงแล้วก็มีการอัปเกรดหรือว่า reboot ระบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งวันแต่ทั้งหมดทั้งมวลระบบก็จะมีการประกาศที่หน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับว่าจะมีการปรับปรุงกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ไม่นานนะครับระบบมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายระบบดูแลสมาชิกเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ตอบสนองการแก้ปัญหา ของสมาชิกได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือในเบื้องต้นฝ่ายระบบฝ่ายข้อมูลไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับจากการมอนิเตอร์มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมวันที่ระบบเปิดนะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรให้น่าห่วงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราก็ไม่ประมาทนะครับให้ลงทุนเท่าที่เรายอมรับความเสี่ยงได้จะบอกว่าไม่จะบอกว่าระบบนี้ปลอดภัยเลยแล้วก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของระบบผมก็เป็นหนึ่งในนักลงทุนของระบบนี้เหมือนกันเพียงแค่ว่าเราได้มอนิเตอร์ระบบมาแล้วก็ลงทุนกับระบบนี้ด้วยนะครับแต่ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราต้องไม่ประมาทกับการลงทุนของเราด้วยนะครับก็คือลงทุนเท่าที่เรายอมรับความเสี่ยงได้นะครับก็จะตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ ก็จะมีการถอนการฝากอยู่ต่อเนื่องนะครับเห็นไหมฮะก็จะมีการฝากก็จะมีการแจ้งที่หน้าหน้าเว็บไซต์ตลอดนะครับตรงนี้ก็มียอดลงทุนแล้วทั้งหมดนะครับก็ร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็จ่ายไปแล้วก็เดี๋ยวนะถูกไหมเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะสิบล้านนะครับแล้วก็ จ่ายไปแล้วก็สี่ล้านกว่าก็ถือว่าสัดส่วนน่าสนใจนะครับเปิดลงทุนมาแล้วทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเอ็ดวันก็อย่างที่บอกว่าประมาณ เกือบแปดเดือนเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลคร่าวๆนะครับลงทุนทุกระบบมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับโปรดลงทุนอย่างมีสติ ทำความรู้จักข้อมูลเบื้องต้นของบริษัทแล้วนะครับสนใจก็สามารถสมัครได้นะครับโดยสมัครผ่านลิงก์ของผู้แนะนำหรือว่าจะสามารถสมัครผ่านลิงก์ของทีมงานเราก็ได้นะครับ Xabo Thailand สองศูนย์หนึ่งหก ซึ่งเรามี FAN PAGE ไว้ให้ข้อมูลแล้วก็สามารถศึกษาได้นะครับแล้วก็มี ไลน์กลุ่มนะครับที่จะสามารถพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนได้นะครับซึ่งข้อมูลต่างๆก็จะอยู่ที่หน้า FAN PAGE นะครับ เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาที่หน้าแรกของระบบกันเลย นี่คือหน้าแรกของระบบนะครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยโดยการใส่ username แล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยเราก็จะมาที่หน้านี้นะครับ มาทำความรู้จักแต่ละหัวข้อเลยนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นราคาของบิตซึ่งจะมีการอัปเดตตลอดแบบเรียลไทม์ทุกวินาทีเลยนะครับถ้าเกิดว่าราคาบิตมีการเพิ่มขึ้นมีการลดลงราคาบิตตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งราคาบิตตรงนี้เป็นราคาบิตของของ Xabo นะครับของบริษัท Xabo ซึ่งจะมีผลกับเงินลงทุนของเราด้วยนะครับก็คืออย่างตอนนี้เนี่ย ราคาหนึ่งบิตเท่ากับเก้าร้อยยี่สิบสองเหรียญใช่ไหมครับเงินทุนของเราก็จะอยู่ที่สิบเอ็ดเหรียญสิบห้าเซนต์ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าบิตราคาแพงขึ้นไปอีก ทุนของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าบิตราคาตกทุนของเราก็จะตกลงไปด้วยซึ่ง เงินทุนของเราอ้างอิงกับราคา bid อ่าราคา bid ของระบบนะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลใจไปนะครับไม่มีผลต่อรายได้รายได้ของเรายังคงได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่จะมีผลแค่ระยะเวลาเท่านั้นเองครับถ้าเกิดว่า bid ลดลงนะครับเราอาจจะ ได้น้อยเอ่อเขาเรียกว่าได้ได้ไม่ใช่ได้น้อยเขาเรียกว่าเวลาอาจจะนานหน่อยถ้า bid แพงเราอาจจะได้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีไม่ไม่มีผลอะไรมากครับแทบไม่รู้สึกเลยนะครับก็คือปล่อยให้มันเป็นกลไกของราคา bid ในระบบไปนะครับตรงนี้คือเงินทุนของเราจะแสดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เงินปันผลที่เราจะได้รับไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับแล้วก็รายได้ปันผลซึ่ง ที่คำนวณรายวันก็จะแสดงตรงนี้เหมือนกันเพื่อที่จะพร้อมถอนนะครับถอนขั้นต่ำหนึ่งเหรียญครับถ้าเงี้ยอย่างตรงนี้ถอนได้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือดอกเบี้ยรายวันครับดอกเบี้ยรายวันในแต่ละวันจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับรายได้ของระบบนะครับว่าจะประกาศดอกเบี้ยมากี่เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นวันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเมื่อวานก็ สี่จุดสามห้า ใช่ไหมฮะ สี่จุดหกห้า แต่ละวันดอกเบี้ยจะไม่เท่ากัน ซึ่งดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยนะครับก็จะนำมาคำนวณกับเงินทุนของเรา เมื่อคำนวณกับเงินทุนของเราปุ๊บได้เงินปันผลเท่าไหร่ก็จะแสดงตรงนี้เพื่อให้เราพร้อมถอนนะครับจะคำนวณช่วงเวลากี่โมงช่วงเวลาที่บวกลบไม่มากไปกว่าไม่บวกลบไม่มากไม่น้อยไปกว่าห้าชั่วโมงในเวลาที่เราลงทุนอย่างเช่น เงินทุนก้อนนี้ ลงทุนไปเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นเวลาของของลอนดอนนะครับเราต้องบวกไปเจ็ดชั่วโมงอย่างเช่นอันนี้ก็สิบเอ็ดใช่ไหมสิบสองบ่ายโมงบ่ายหนึ่งบ่ายสองเอ้ยสิบสองเที่ยงอะไรตีไปเที่ยงแล้วกันเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าหกก็ประมาณหกโมงเย็นนะฮะหกโมงเย็นเงินปันผลผมจะได้รับแต่เราต้องบวกลบเอ่อบวกประมาณบวกลบประมาณไม่เกินห้าชั่วโมงนะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าความหนาแน่นของการทำรายการของการปันผลในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็ตรงเวลาตลอดนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ ทุนก้อนแรกของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับสิบเหรียญซึ่งครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วสถานะก็จะแจ้งว่า close ก็คืองดปันผลแล้วเพราะว่าครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทุนก้อนที่สองก็ประมาณเกือบหกร้อยเหรียญนะฮะประมาณห้าร้อยกว่าๆเกือบหกร้อยเหรียญเลยนะครับก็ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็ close ไปแล้วส่วนยอดเงินลงทุนยอดล่าสุดก็คือผมลงทุนสิบเหรียญนะนะครับผมก็ยังทำงานอยู่เพราะว่ายังไม่ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นใบหุ้นนะฮะเข้าไปดูได้ไม่มีผลนะครับไม่มีผลทางกฎหมายอะไรเลยก็เพียงแค่เป็นการยืนยันว่าเราเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ Show Cargo History ก็คือประวัติการทำงานประวัติการปันผลประวัติการจ่ายกำไรประวัติการถอนนะก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับอย่างวันนี้เนี่ย ได้ค่าคอมมิชชั่นมานะครับก็วันนี้ก็ ลง ลงทุนแต่ว่ายังไม่ยังไม่ลงทุน <laughs> นะครับลงทุนแต่ว่ายังไม่ลงทุนเหมือนกับลงทุนกดผิดอะไรเงี้ยกด invest แต่ว่าเรายังไม่ได้โอนมันก็จะอยู่ที่ prepare นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค่าคอมอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกำไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ profit ก็คือกำไรถ้าถอนก็อยู่ตรงนี้ถอน ระบบจะแจ้งหมดเลยว่าถอนเป็นพายีนะครับถอนเป็นบิตคอยหรืออะไรยังไง ก็จะอยู่ที่หน้านี้เข้ามาดูได้ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือเงินลงทุนทั้งหมดของผมก็จะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ เหรียญ นะครับ ส่วนรายได้ อันนี้ก็คือได้รับมาแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็คือร้อย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ หกร้อยหกสิบ เหรียญก็ก็พันกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ค่าคอมมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับที่ได้รับมาแล้ว ส่วน My Team นะครับ My Team My Team ก็คือทีมงานของเรา แล้วก็เป็นลิงก์ลิงก์สมัครที่เราจะเอาไปให้ทีมงานของเราลูกทีมของเราสมัคร หาสายงานมาร่วมทีมกับเรานะครับ ก็กดมาที่ My Team จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะตรงนี้คัดลอกตรงนี้ Copy ตรงนี้ไปให้เขาสมัครได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้นสาม เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม นะครับ เลเวลหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง สามเปอร์เซ็นต์ เลเวลสาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากจะได้ทุกเลเวลเลยนะครับ เรามีทีมงานเยอะมีเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ย จ่ายเงินเพิ่มอีก ยี่สิบ เหรียญจะได้เลเวลสี่นั่นก็คือได้ทุกชั้นลึกเลยนะครับ แต่ทีมงานไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ยังไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับ สมัครทีหลังได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสมัครเป็น representative นะฮะหรือว่าเป็นตัวแทนระบบ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตรงนี้ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนระบบเงื่อนไขไม่ได้มีมากหรอกครับ ก็แค่เราลงทุนจริง นะครับ แล้วก็ให้ระบบได้มาตรวจสอบข้อมูลจริงของเรา ระบบก็จะอนุมัตินะครับ ก็จะได้เป็นตัวแทนเหมือนกัน สอบถามได้ครับ เดี๋ยวมาให้ข้อมูล ให้ข้อมูลอย่างละเอียดเลยล่ะครับ อย่างเช่นเลเวลหนึ่งเนี่ยมี ห้าสิบเอ็ด คนที่สมัครนะฮะแต่ว่าลงทุนจริงๆแค่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ อ่าเลเวลสองมี ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ ลงทุนจริงแค่ แปด นะฮะเลเวลสามมี หนึ่ง ท่านที่สมัครแล้ว แต่ว่ายังไม่ลงทุนนะก็จะสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ส่วนจะกลับไปส่วน My Setting ก็จะเป็นข้อมูลที่จำเป็นมาก ๆ ที่เราจะต้องเข้าไปกรอกนะครับ นั่นก็คือเลขที่กระเป๋าบิต เปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนรหัส PIN นะครับ ใส่รูปภาพ ใส่เบอร์โทรศัพท์ยืนยันตัวตนจะอยู่ในนี้หมดเลย เข้าไปดูใน My Setting ได้นะครับ ส่วน My Desktop ก็กลับไปที่หน้าแรก กด My Desktop ก็ไปที่หน้าแรกนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเรื่องของการจะลงทุนหรือว่าจะถอนเนี่ยนะครับ ก็สามารถ เอ่ออุ้ยนะครับ เมื่อกี้ นี่ผมว่า เงินปันผลน่าจะมาแล้ว ไม่น่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ เมื่อกี้ยังแค่หนึ่งเหรียญอยู่เลย <laughs> เออนะครับ present ไป present มาเพิ่มมาอีก สามสิบ เหรียญนี่น่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นมานะครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูเลยแล้วกันนะครับเอ่อ เดี๋ยวค่อยถอนทีหลังสะสมไว้ก่อนนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากจะถอนหรือว่าอยากจะลงทุนเนี่ยลงทุนก็คือตรงนี้นะครับ จะถอนก็คือตรงนี้อ่านะฮะสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน สี่ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ยแล้วก็ถอนไปได้เลยนะครับ ไม่นานนะครับ ส่วน invest ก็คือลงทุนคลิกเข้าไปที่นี่ครับ คลิกเข้าไปที่นี่แล้วก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับจะลงทุนเท่าไหร่จะลงทุนหนึ่งร้อยก็จะได้กำไรที่ห้าสิบเหรียญจะลงทุนที่สิบเหรียญจะได้กำไรที่ห้าเหรียญเห็นไหมฮะจะลงทุนที่ หนึ่งพัน เหรียญก็จะได้ที่ห้าร้อยเหรียญอย่างผมเมื่อกี้ลงทุนที่หกร้อยหกสิบเหรียญกำไรก็สามร้อยสามสิบเหรียญก็เกือบพันละนะครับแล้วก็ค่าคอมอีกเล็กน้อย ที่โชว์ไปเมื่อสักครู่ นะครับเอาสมมุติเราจะลงทุนที่ห้าร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เราจะลงทุนกับอะไร ลงทุนกับ Perfect Money Payeer หรือว่า Bitcoin ถ้าเกิดจะลงทุนกับ Bitcoin ก็กด Bitcoin แล้วก็กด Buy My Cargo Space Now นะครับเท่านั้นเอง ระบบก็จะให้ที่อยู่ที่เราจะโอนเงินมาแล้วก็จำนวนบิตคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการตามนั้นเหมือนระบบอื่นๆทั่วไปเลยล่ะครับขั้นตอนการลงทุนมีเท่านี้นะครับแล้วก็หน้าตาการทำงานก็จะมีแค่หน้านี้แล้วก็อีกสองหน้านะซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับส่วนใหญ่เราจะอยู่ที่ My Desktop มากกว่านะครับ ข้อมูลอื่นๆถ้าเกิดว่าสงสัยสอบถามได้นะครับที่หน้า FAN PAGE หรือจะแอดเข้ามาเป็นเพื่อนใน ไลน์ ก็ได้นะครับผมคอย Thailand สองศูนย์หนึ่งหกซึ่งข้อมูลก็จะมีแนบไปให้เดี๋ยวเราจะมีกลุ่ม ไลน์ ไว้ให้ข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ แล้วก็ อยากจะย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับให้ลงทุนเท่าที่เรายอมรับความเสี่ยงได้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด ศึกษาให้มากๆก่อนตัดสินใจลงทุน อย่าเขาเรียกว่าอย่าประมาทนะฮะอย่าประมาทมีสติทุกครั้งในการลงทุนนะครับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น การบอกต่อหรือว่าการแนะนำผู้มาลงทุนกับเราอย่าลืมให้ข้อมูลเขามากๆด้วยนะครับอย่าเพียงแค่ชักชวนมาเพื่อลงทุนและบอกว่าได้รายได้งามอย่างเดียวเขาไม่มีความรู้เขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับระบบสุดท้ายเราเองจะเครียดนะครับเราจะแบกความเครียดของ ลูกทีมของเราทั้งหมดฉะนั้นให้ข้อมูลเขาให้มากๆให้เขาเข้าใจและให้เขาตัดสินใจเองเราก็จะสบายใจลูกทีมของเราก็จะสบายใจด้วยนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับการลงทุนร่วมกับบริษัท Xabo นะครับสวัสดีครับ